สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับ Scratch ออนไลน์ใน EP ที่ 3 ในเรื่องของการสร้างหุ่นยนต์เดินตามเส้นนะคะ วันนี้เราจะมานำสนามจริงมาใช้นะคะ ใน EP ที่ผ่านมาเราวาดสนามขึ้นมาเองนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะคะ โดย พิมพ์ที่ scratch.mit.edu นะคะ แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบมานะคะแล้วก็มาที่ไฟล์ new project นะคะ จากนั้นก็เรามาตั้งชื่อนะคะ หุ่นยนต์สนามสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้เรารูปสี่เหลี่ยมมาใช้ แล้วก็ลบแมวออกเลยนะคะ เราจะมาวาดหุ่นยนต์เองนะคะ ก็ตัวหุ่นยนต์ใช้สีอะไรก็ได้ที่ไม่ ใกล้เคียงกับตัวเซ็นเซอร์นะคะ จากนั้นก็มาวาดตัวเซ็นเซอร์นะคะ ตัวเซ็นเซอร์เป็น สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะคะ จริงๆใช้สีไหนก็ได้นะคะ เวลาเราไปเขียนคำสั่งเราค่อยไปเลือกสีนะคะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นมาที่ Backdrop เราจะอัปโหลดรูปภาพนะคะ เป็นสนามสี่เหลี่ยม เดี๋ยวจะ เป็นรูปสนามสี่เหลี่ยม เดี๋ยวจะทิ้งรูปนี้ไว้ใต้ลิงก์นะคะ คลิกมาเรียบร้อยนะคะ เราจับหุ่นยนต์มาวาง ตรงกลางหน่อยนะคะ ให้เส้นสนามอยู่ระหว่างกลางนะคะ แบบนี้ จากนั้นมาเขียนโค้ดกันเลยนะคะ คลิกที่ตัวหุ่นยนต์ก่อนนะคะ มาที่ Event นะคะ ลากธงมา แล้วก็เลือก Forever นะคะ ให้หุ่นยนต์เดิน 10 สเต็ป แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เลือก if then ออกมานะคะ แล้วเราก็ไปดูที่ sensing นะคะ สีของตัวเซนเซอร์นะคะ ตัวนี้คือสีของเซนเซอร์นะ คลิกแล้วก็ดูดสีเลยนะคะ สีแดง ตรงนี้เป็นสีสนามนะคะ เส้นสนาม คลิกแล้วก็ดูดสีมาเลยนะคะ แล้วก็จับลากมาไว้ตรงนี้ จากนั้นนะคะ คลิกขวา Duplicate นะคะ พอเป็นตัวที่2นะคะ คลิกดูดสีเซนเซอร์ตัวที่2 จากนั้นนะคะมาที่ความหมายคือตรงนี้ถ้าเซนเซอร์สีแดงชนขอบสนาม เส้นสนามนะคะ ก็จะ หันหัวกลับมา ตัวนี้ก็เหมือนกัน นะคะ จับให้ชิดกันแล้วลากเข้ามาใต้ move ลองดูนะคะ เห็นไหมคะ หุ่นยนต์เดินเรียบร้อยนะคะ เดินเร็วดูซิ 40 ตัวนี้ง่ายนะคะ เพราะว่าไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของหุ่นยนต์สนามในรูปทรงสี่เหลี่ยมก็ จบเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ สนามจะยากและก็ซับซ้อนขึ้นนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
จากนั้นนะคะใน ส่วนของ backdrop นะคะ เราจะนำภาพ